ครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับชุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ที่โรงเรียนวัดปราสาทนะครับเขตตลิ่งชันกรุงเทพเรานี่เองนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับที่วัดเสียงจะสะเทือนวัดแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับผมตองไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราบุกที่วัดอะไรนะครับเนี่ยวัด วัดปราสาทนะครับอยู่ที่ตลิ่งชันนะครับเนาะครับผมชุดนี้นะครับไปดูนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ได้อะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะได้เบสสิบห้านิ้วนะครับห้าร้อยวัตต์สองใบกลางสิบสองนิ้วพร้อมเสาตั้งนะครับตัวนี้อยู่แปดร้อยวัตต์เป็นหูจับเหล็กนะครับแล้วก็เป็น speakon รุ่นใหม่หมดแล้วนะครับลูกค้านะครับแล้วก็จะได้ power หนึ่งตัวกับ pre หนึ่งตัวนะครับอ่าอันนี้ก็คือ rack นะครับอันนี้ก็ถวายวัดนะครับตัวนี้ก็ถ้าจะเอาก็อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมกับ rack ตัวนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันยาวๆนะครับ
แค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ยังไงสนใจโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับของเราบริการติดตั้งถึงที่เลยนะครับเสียงถูกใจจ่ายเงินกันนะครับไม่ถูกใจขนขึ้นรถกลับบ้านเลยครับผมโอเคนะครับสัมภาษณ์หลวงพ่อนิดนึงครับหลวงพ่อนะครับเสียงเบสนุ่มถูกใจนะครับ
จ้าถูกใจมาก
โอเคขอบคุณครับยังไงที่วัดปราสาทนะครับตลิ่งชันนะครับขอบคุณครับ